สวัสดีครับทุกคนครับผม ผมช่างปุย Pk Small Fast ครับผม วันนี้นะครับก็เลิกงานซะดึกเลยนะครับผม ครับก็วันนี้เร่งงานนะครับผมก็วันนี้มีงานทำ ชุดก้านพัดลมนะครับผมวันนี้จะพาทุกท่านนะครับมารับชม แต่งานเสร็จแล้วนะครับแต่วิธีทำไม่ได้เผยแพร่นะครับ <laughs> ครับก็จะเป็นการพามาดูว่า ชุดก้านพัดลมเราเป็นยังไงนะครับผมวันนี้ผมทำชุดก้านพัดลมนะครับก็เชื่อมด้วย ระบบ CO2 นะครับผม เชื่อมเหล็กด้วย CO2 นะครับ ก็วันนี้นะครับงานทั้งวันนะครับผม ได้งานเดียว นะครับ งานชุดก้านพัดลมครับผมเนี่ยครับ ก็ได้อยู่ประมาณหลายตัวอยู่ 2 4 6 8 10 2 6ประมาณ16 17 ตัวนะครับผม นะครับเห็นไหมนะครับ ก็ มัน งานมัน หลายขั้นตอนเนาะนะครับผมมันหลายขั้นตอนนะครับกว่าจะได้เสร็จกว่า1อันนะครับผมแต่จริงๆ ถ้าสำเร็จรูปแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมนี่คือตัวชุดพัดลม ชุดใบพัดลมของผมนะครับผมนะครับ จะทำ <coughs> ด้วย ตัวใบเนี่ยจะเป็นสแตนเลสนะครับผมนะครับตัวก้านนี้จะเป็นเหล็กเหนียว นะครับ <laughs> ตัวก้านจะเป็นเหล็กเหนียว นะครับผมเชื่อมด้วยCO2 นะครับผม เชื่อมแบบ เรียกเชื่อมอะไรเชื่อมมิก นะครับเรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับเอาเป็นว่าเชื่อมแบบ CO2 นะครับผม นะครับรอยเชื่อมก็จะ เหมือนจะหนาๆหน่อยนะครับผมจะอย่างนี้นะครับ นะครับ ก็จะ ประมาณนี้ครับผม ชัดไหม นะครับ นะครับ โอเคนะครับก็จะแบบนี้นะครับผม ก็ จะมาบอกว่าการทำไอ้ตัวเนี้ยนะครับทำยังไงนะครับผมนะครับเผื่อใครอยากทำเองใช้เองอะไรเงี้ยครับนะครับก็แล้วแต่นะครับว่าต้องการ เอาขนาดไหนวงหมายถึงว่าเส้นผ่าศูนย์กลางเอากี่นิ้วนะครับแต่พวกนี้มัน9นิ้วนะครับแต่บางท่านอาจจะทำเป็นตัวชุดใหญ่ พัดลมตัวใหญ่ก็จะเป็น12นิ้ว12นิ้ว15นิ้วอะไรนี้ก็แล้วแต่ การออกแบบนะครับผม ก็คือผมก็จะมา แนะนำแนวทางให้นะครับผมว่า เราจะทำก้านตัวนี้ทำยังไงนะครับ เพราะว่ามันจะ อย่างน้อยเนี่ยอาจจะได้เซฟต้นทุน ของ ท่านผู้อยากทำก็ได้นะครับผมนะครับเริ่มกันเลยนะครับ สิ่งแรกนะครับผมก็ไปหาบูทนะครับตัวนี้จะเป็นบูทแป๊บสเตนนะครับผม นะครับเราก็มาตัดซอยเอานะครับตามที่เราต้องการนะครับว่าต้องการกว้างยาวเท่าไหร่นะครับผม นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับพอตัดออกมาแล้วนะครับ ครับหรือว่าจะเป็นบูทสำเร็จรูปลักษณะนี้ก็มีนะครับมันจะยาวอยู่ประมาณสัก 3 นิ้วมั้งนะครับผมเป็นแต่ท่อข้างในเนี่ยมันจะโตกว่า1นิ้วนิดๆนะครับอาจจะเป็นนิ้วหุ่นมั้งหรือแบบนี้แหละครับรู้เขาหน่วยเป็นมิลก็ไม่รู้นะครับมันจะหลวมกว่า เพลา1นิ้วหลวมมากเลยนะครับผมแต่ถ้าเป็นแป๊บสเตย์เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะ fix หน่อยนะครับ อย่างสมมติว่าตัวเพลา1นิ้วเนี่ยมันจะอยู่ที่25 จุด ตีซะว่า25มิลนะครับผมอันนี้มันน่าจะอยู่ประมาณสัก26นะครับมันก็จะหลวมนิดๆนะครับอันนี้สมมุตินะครับผมจำหน่วยมิลไม่ถูกนะครับจำไม่ได้ว่า 24.5 หรือ 25 จุดอะไรนี่แหละจำไม่ได้นะครับอันนี้มันจะโตกว่า เพลา1นิ้วนิดนึงนะครับมันจะหลวมพอดีนะครับผมที่ผมแนะนำนะเพราะว่าเป็นแป๊บ แนะนำที่ว่าที่ต้องใช้แป๊บสเตย์เนี่ยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนะครับแป๊บสเตย์เนี่ยมันเนื้อเหล็กเนี่ยมันเป็นเกรดที่เนื้อเหล็กที่แข็ง ครับแข็งเหนียวนะครับผม นะครับเวลาเรามาตาร์ฟเกลียวเนี่ยเกลียวมันแข็งดีนะครับผม นะครับ นะครับทีนี้ผมก็มาซอยเสร็จปุ๊บตามที่เราต้องการเสร็จปุ๊บแล้วก็มา เจาะ แล้วก็ตาร์ฟเกลียวนะครับผม นะครับผมก็จะใช้น็อต เกลียวน็อตเขาเรียกเกลียว16นะครับผมเป็นเกลียวน็อตกิโลเราเนี่ยแหละครับนะครับผมตาม เนาะนะครับ <laughs> น็อตกิโลน็อตการเกษตรของเราเนี่ยครับที่เราใช้กันทั่วๆไปนะครับเรียกว่าเกลียว16นะครับผม1นิ้วมี16เกลียวนะครับผม นะครับตอนนี้ผมก็จะใช้น็อตตัวหนอนนะครับเกลียว16 3หุ่น รูขนาด3หุ่นนะครับผมแล้วก็ตาบเกลียว ตาบมันก็จะค่อนข้างจะยากหน่อยเพราะว่าเหล็กมันแข็งเหล็กมันเหนียวเนาะมันไม่เหมือนพวกเหล็กอ่อนๆนะครับ นะครับแต่ใครตาบเป็นเนี่ยตาบเป็นทับ มี เขาเรียกว่าอะไรมีทักษะในการตาบเนี่ยมันก็เร็วนะบางทีผมก็ทำเร็วนะ <laughs> บางทีมันถูกจังหวะมันตรงมันอะไรครับ นะครับ การเตรียมชิ้นงานดีอะไรดีนะครับแล้วเราตาบเนี่ยบางทีมันก็เร็วมันก็เจาะจิ๊ดๆไปได้เลยนะครับบางทีมันก็โอ้โหต้องเค้นหน่อยมันไม่ตรงบางทีเราตอนกดดอกตาบไปแต่มันไม่ตรงมันก็จะยากหน่อยนะครับ โอเคนะครับเป็นแป๊บสเตย์นะครับความหนาก็แล้วแต่ความต้องการนะครับผมอันนี้ผมหนาอยู่ประมาณสัก9มิลมั้งนะครับผม นะครับให้มันหนาหน่อยนะครับสัก1เซนสัก10มิล8ถึง10มิลนะครับกำลังดีนะครับผมความหนานะครับเพราะว่ามันจะได้มีเกลียวเยอะหน่อยนะครับอันนี้ผมได้ประมาณสัก กี่เกลียว1 2 3 4ได้4 4 5เกลียวนะครับผมนะครับมันจะได้ มีแรงยึดแรงเกาะของเกลียวน็อตนะครับเยอะนะครับผมยิ่งมีเกลียวเยอะนะครับมันก็ยิ่งจะมีความแข็งแรงอัดน็อตได้เยอะนะครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่อย่างนานนะกว่าจะเสร็จ <laughs> 1ชิ้นเนี่ยครึ่งวันเลยนะครับเสร็จปุ๊บนะครับตัวก้านนะครับตัวก้านเนี่ยก็จะเป็นเหล็กแบน นะครับเหล็กรีดแบนนะครับธรรมดาเนี่ยนะครับ อันนี้สีไม่แห้ง อันนี้ละกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเหล็ก เหนียวธรรมดานะครับผม เหล็กรีดแบนนะครับสัก6 มิลนะครับผม นะครับความหนา6 มิลนะครับแล้วก็ความกว้างเนี่ยสัก2 นิ้วก็ได้นะครับ2 นิ้วนะครับแต่ถ้าต้องการให้มันโตไปอีกก็3 นิ้ว2 นิ้วครึ่งถึง3 นิ้วก็ได้นะครับแต่ผมนี่เลือกใช้มันจะ ประมาณเท่ากับสเปคของ ไปก้านพัดลมโรงสีนะครับผมที่ตามท้องตลาดทั่วไปที่เป็นเหล็กหล่อนะครับนะครับจะเท่ากันนะครับผมแต่เพียงแต่ว่านี่เป็นเหล็กเหนียวผมทำขึ้นมาเองสร้างมันเองนะครับแต่ขนาดวงขนาดอะไรเนี่ยจะไม่หนีกันนะครับผม นะครับใกล้เคียงกันหรืออาจจะเท่าก็ได้เพราะผมก็คัดลอกแบบมาจาก เส้นผ่าศูนย์กลางของขนาดพัดลมตัวนั้นนะครับผมนะครับ ก็สรุปก็คือมันก็จะเท่ากับก้านพัดลมเหล็กหล่อ ใช้เพลา1 นิ้วตัวเล็กของเขาเลยแหละครับนะครับจะเท่ากันนะครับผม เนาะนะครับ แล้วก็เชื่อมนะครับผม แบ่งเป็น5ส่วนนะครับผมแล้วก็ เชื่อมนะครับผมวิธีการเชื่อมก็คือเราต้องเชื่อมแท็กไว้ก่อนนะครับก็คือ เรียกอะไรแต้มไว้ก่อนนะครับหัวท้ายกลางนะครับผมเพื่อไม่ให้เวลา เราเชื่อมเนี่ยมันจะได้ไม่ ดึงไปมันจะได้ไม่เบี้ยวนะครับผมนะครับจะได้ตรงๆนะครับผมอะไรเงี้ยนะครับ นะครับก็เส้น ก็เอา360หาร จำนวนนะครับผม มันก็จะได้ แบ่งองศาได้เป๊ะนะครับผม1 2 3 4 5น่าจะหาร5นะครับผมจำไม่ได้แล้วนะครับผมหารอะไรไม่4ก็5นี่แหละนะครับผม ครับก็เอาง่ายๆนะครับ360นะครับแล้วก็หารเข้าไปนะครับจะได้จำนวนก้านนะครับผมจะได้เท่ากันนะครับแบ่งสัดส่วนนะครับผม นะครับแล้วก็เชื่อม นะครับไม่จำเป็นว่าเป็น CO2 ก็ได้ครับเชื่อม ทูบธรรมดาก็ได้นะครับแต่ก็แต้มให้มันดีๆนะครับผม โอเคนะครับรอยเชื่อมก็จะ ประมาณ แบบนี้นะครับผม อันนี้มัน ที่ผมทำ4ไปละมันก็จะ ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะ ครับก็เชื่อมให้มันรอยเล็กๆเนี่ยครับ นะครับอย่าไปพอกมากนะครับผม รอยเล็กๆแต่ว่า ให้มันแน่นนะครับผมไม่ใช่รอยเล็กๆแล้วก็ติดบ้างไม่ติดบ้างไม่ได้นะครับผมอันนี้มันอยู่ส่วนที่เป็นแรงเหวี่ยงหมุนแรงเหวี่ยงแรงหมุนเนี่ยนะครับ ต้องเอาให้มัน 100% นะครับผมไม่งั้นมันจะหักฟาดตัวหม้อลมพังหมดนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ส่วนการเจาะรูเนี่ยก็ แล้วแต่เราจะ อันนี้ผมใช้น็อตเบอร์11เนาะน็อต2หุ่นนะครับผม มันก็เจาะนะครับก็กะระยะเอาก็แล้วแต่นะครับให้มันเท่าๆกันนะครับผม อะไรทำให้มันเท่าๆกันให้มันเป๊ะครับมันจะง่ายเวลาประกอบเวลามันทำชิ้นงานอะไรต่อไปเนี่ยมันจะง่ายนะครับผมพยายามให้มันเท่ากันทุกอันนะครับผม <coughs> นะครับ ครับจะประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือจะเป็นแนวทางนะครับ ผมไม่สามารถบอก รายละเอียดทุกอย่างได้นะครับผม <laughs> เพราะว่ามันละเอียดมากมันก็จะเยอะนะ <laughs> นะครับเนี่ยหนึ่งชิ้นเนี่ยนะครับ กว่าจะเสร็จเนี่ยใช้เวลานานนะครับผมกว่าจะตัดเจาะอะไรเจียอะไรเงี้ยแต่งรูปให้มันโอเคเนี่ย นะครับผมพอเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะ <coughs> พอเสร็จจากขั้นตอนตัวนี้นะครับผม ก็จะประกอบใบนะครับผมก่อนประกอบใบผมก็ไปทำสีนะครับผม การทำสีของผมนะครับ ผมก็จะ นี่เลย ผมจะชุบเอานะครับผมจะไม่พ่นนะเมื่อก่อนผมพ่น อันนี้มันช้านะครับผมแล้วก็บางทีสีก็ไม่ค่อยทั่วๆอะไรเงี้ยนะครับเนาะแล้วงานเร่งๆเนี่ยที่มัน ทำงานในที่มืดเนี่ยบางทีมันก็ไม่ตอบโจทย์เราสักเท่าไหร่นะครับนะผมก็จะมีเนี่ยครับ นะครับ ก็จะมีอ่าง อ่างไม่รู้นะ <laughs> อ่างสี <laughs> นะครับ แล้วก็ทำแล้วก็เอาสีแบบชนิดที่มันแห้งเร็วๆครับ สีอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ที่เราชอบนะครับ อันนี้ผมเป็นสีรองพื้นนะครับผม สีอะไรเรียกอะไรนะสีรองพื้นรถยนต์นะมันเป็นบอลเงินนะครับ นะครับ แล้วก็ เทสีลงไปนะครับ แล้วนี่จุ่ม ครับจุ่มจุ่มจุ่มแล้วก็ยกขึ้นมาแล้วก็ผึ่งไว้แห้งนะครับนี่แป๊บเดียวนะครับ5 นาทีแห้งละนะครับผม เมื่อกี้ผมก่อนทำคลิปผมก็ทำสีเสร็จปุ๊บผมไปหยิบโทรศัพท์มาถ่ายเลยนะครับ ติดมือเลย <laughs> แห้ง ก็ถือว่าแห้งไวนะเนี่ยอันนี้แห้งจับได้เลยเนี่ย นะครับผม ไม่หลุดละสีไม่นั่นละนะครับผมแต่เมื่อกี้นี่ <laughs> เพิ่งเสร็จปุ๊บเดินไปหยิบโทรศัพท์แล้วก็มาจับลืมนะครับผม นะครับพอเสร็จปุ๊บนะครับเราก็มาทำใบนะครับผม แล้วก็มาติดตั้งใบนะครับแล้วก็น็อตขันนะครับแบบนี้ครับผม แต่เวลาทำเวลาสร้างนะครับ เน้นนะครับว่าต้องให้มันเป๊ะนะครับผม ทุกอันเนี่ยต้องเท่ากันต้องรูขนาดอะไรเงี้ยให้มันเท่ากันนะเวลาใส่เวลาอะไรเงี้ยมันจะได้ง่ายนะครับผม ถ้าไม่เท่ากันก็ต้องให้มันใกล้เคียงที่สุดนะครับผม นะครับจะประมาณนั้นนะครับผม ที่ให้เป๊ะไม่ใช่อะไรมันจะได้ง่ายนะครับผม ครับ แล้วก็ประกอบนะครับผมน็อต2 หุน นะครับผมขัน นะครับ นะครับขันให้แน่นเลยนะครับเต็มที่เลยนะครับ ครับถ้ามีบล็อกลมก็บล็อกลมยิงเลยนะครับ นะครับเอามือขันมันไม่แน่นสักเท่าไหร่นะครับผม ถ้าเอามือขันผมก็น่าจะเนี่ยผมคิดว่านะต้องมีแหวนสปริงนะครับผม นะครับต้องมีแหวนสปริงแหวนกันคายอะไรเงี้ยครับ แต่เป็นใช้ประแจมือธรรมดาขันนะครับแต่เป็นบล็อกลมเนี่ยผมไม่แนะนำว่า ให้ใช้แหวนสปริงนะเอาแบบนี้เลยอัดเข้าไปเลยนะครับผม อย่างเงี้ย มันจะแน่นกว่านะครับผม ผมก็แปลกนะ <laughs> เมื่อก่อนผมอยู่อู่เนี่ย น็อตขันน็อต10 ล้อเนี่ยน็อตวงเดือนใหญ่ๆเนี่ยนะครับผมใช้แหวนสปริงอัดไปไม่ได้นะหลุด <laughs> ใช้ในน้ำไปหลุดเฉยเลยนะครับ พวก เนี่ยนะครับผมแล้วก็ ใช้รองแหวนก็ไม่ได้ก็แปลกเหมือนกันนะหลุดนะครับผมก็เลยมาลองมา พลิกแพลงนะผมมา adapt ใช้กับพวกก้านที่ระบบสั่นสะเทือนสูงเนี่ย เอามาใส่แล้วอัดขันให้แน่นไปเลยนะครับมันแนบสนิทมั้งผมคิดว่านะครับเนื้อเหล็กมันแนบสนิทกันมันก็เลย ค่อนข้างติดกันไปงั้นมั้ง <laughs> มันเลยไม่หลุดนะครับผม พวกล้อรถ ไถนาเดินตามเหมือนกันนะผมก็ไม่ได้ใส่แหวนสปริงนะผมก็ใช้บล็อกลมเนี่ยยิงอัดเข้าไปเลย มันแน่นเข้าไปเลยนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเป็นน็อตกิโลงี้นะเป็นน็อตดำนะครับ <laughs> น็อตดำเกลียวละเอียดนะครับอันนั้นจะไม่ค่อยหลุดนะครับผมขันอัดได้นะครับผม เป็นน็อตแข็ง เป็นน็อต กิโลไม่ได้ ขาด <laughs> นะครับ นะครับสุดก็คือผมเอาบล็อกลมขันนะครับตัวเนี้ย เนาะนะครับมันก็จะแน่นนะครับ ดูนะไม่มีแหวนรองนะครับผมไม่มีแหวนสปริงนะครับผม อย่างเงี้ย ขันอัดเข้าเลยนะครับ ไม่หลุดนะครับผม นะครับถ้าที่ผมทำมานะไม่มีหลุด นะ ยังไม่เห็นมี <laughs> ลูกค้าคนไหนบอกว่าช่างครับใบพัดหลุด <laughs> ยังนะ <laughs> นะครับ แล้วผมเคยเทสนะผมเอาแหวนสปริงใส่อะไรเงี้ย แหวนสปริงใส่แล้วก็ใช้มือขันธรรมดาเนี่ย มันก็พอนั่นได้อยู่ นะครับแต่ถ้า เอาแหวนสปริงใส่แล้วบล็อกลมขันผมก็งงนะ <laughs> มันหลุด นานๆไปมันหลุดเฉยเลย ก็งงเหมือนกันไม่รู้เป็นเพราะอะไรไม่รู้ว่าผมขันไม่ดีก็ไม่รู้นะแต่ทดลองครั้งเดียวนะครับก็ไม่ได้ทดลองต่อนะครับพอมาใช้แบบขันแบบเนี้ยมันอยู่มัน ไม่หลุดมาเลย ผมก็เลยขันแบบนี้มาตลอดเลยนะครับผม <laughs> ก็งงเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะแต่ต้องเป็นบล็อกลมนะครับเป็นมือขันธรรมดาเนี่ย ผมแนะนำว่าเป็นแบบสปริงน่าจะดีกว่า นะ ผมคิดว่างั้นนะเพราะว่า มือขันธรรมดามันอาจจะ ไม่แน่นพอมั้งผมว่าแต่ก็แล้วแต่คนมั้งเนาะแล้วแต่การขันนะครับผมสรุปก็คือไม่ต้องใส่อะไรเข้าไปครับนี่ครับขัน เพียวๆเงี้ยเลยนะครับผม อยู่นะครับผม <laughs> ในเรื่องการขันจะเอาอะไรขันนั่นก็อย่าเพิ่งไปใส่ใจมันเลยนะครับผมขันให้มันอยู่แล้วกันนะครับไม่ต้องเอาอะไรใส่ <laughs> นะครับ ครับแล้วก็ส่วน อีตัวนี้น็อตจิกนะครับผมน็อตจิกเพลานะครับผมก็จะเป็นน็อต ตัวหนอนนะครับผม เป็นน็อตดำตัวหนอน โอ้ยขันไม่ออกแล้วนะครับผมพอดีผมเอาน็อตล็อกน็อตตัวเมียล็อกหัวไว้นะครับผม สรุปก็คือผมเอาน็อตหกเหลี่ยมเป็นหกเหลี่ยมนะครับ ตัวหนอนหกเหลี่ยมนะครับที่เขาเอาไว้จิก กับมูเล่แหละครับ น็อตมูเล่แหละนะครับเป็นน็อต ตัวหนอนนะครับผมหกเหลี่ยม แล้วก็ใช้น็อตตัวเมียนะครับผมล็อกหัวอีกทีนึงนะครับผม เวลาเราล็อกเพลาเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็อันนี้ล็อกอีกทีนึงกันคลายแค่นั้นเองครับไม่ใช่อะไรครับ ครับ โอเค นานเลยนะครับผมโอเคครับผม ก็มาแนะแนวในการทำก้านใบพัดลม หอยโข่งของเราก็มีไม่เพียงเท่านี้แหละครับผม ครับก็มีข้อมูลมาอัปเดตให้กับ คุณผู้ชมให้กับ FC ทุกท่านนะครับผมให้ได้มารับชมในวันนี้นะครับผมสำหรับงานวันนี้นะครับผมของช่าง Pk Small Farm นะครับผมโอเคครับยังไงก็ นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากชม นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวจะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมแล้วคลิปนี้มีข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับสวัสดีครับบ๊ายบาย